มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รัฐเตรียมช่วยชาวนาครัวเรือนละ 20,000 เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา เพจสวัสดิการทันข่าว 4.0 ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เตรียมช่วยชาวนาปี 63 และ 64 มาตรการช่วยเกษตรกร เรื่องค่าบริหารจัดการและก็ปรับปรุงคุณภาพ รายละไม่เกิน 20 ไร่ ไร่ละ 1,000 บาท การประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563 ถึง 2564 ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 63 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 โดยชนิดของข้าวก็คือ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ข้าวเปลือกเหนียว ณ ราคาความชื้นไม่เกิน 15% ไม่เกินครัวเรือนละ 40 ไร่ จำนวนประมาณ 4.5 ล้านครัวเรือนค่ะ ส่วนมาตรการคู่ขนานประกอบไปด้วยมาตรการรักษาเสถียรภาพ ราคาข้าวเปลือกที่การผลิตที่ 2563-64 ผ่านโครงการสินเชื่อ ชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี วงเงินรวม 1.98 หมื่นล้านบาท โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร วงเงินรวม 1.55 หมื่นล้านบาท โครงการชดเชยดอกเบี้ย ผู้ให้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกนะคะ ในอัตราชดเชยดอกเบี้ยร้อยละ 3 วงเงินรวม 610 ล้านบาท ทั้ง 3 โครงการนี้ คาดว่าจะสามารถดูดซับอุปทานในช่วงที่ข้าวเปลือกออกมาสู่ตลาดมาก โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ 7 ล้านต้นข้าวเปลือกนะคะ โครงการจัดการตลาดนัดข้าวเปลือก แล้วก็โครงการยกระดับคุณภาพ แล้วก็ต่อยอดด้านการตลาดข้าวหอมมะลิของประเทศไทย เรียบเรียงข้อมูลทีมงานแอดมินสวัสดิการทันข่าว 4.0 ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ